สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็น Random สุ่มเข้ามานะคะ เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณนะคะกำลังบอกอะไรคุณตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ ถ้าคุณเข้ามาดูก็ถือว่าเป็นการไกด์พลังงานของคุณช่วงนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีก็ทักมาได้นะคะ ตอนนี้ก็คือเกินครึ่งห้องแล้วนะคะ เออ เป็นการให้ของขวัญตัวเองนะคะ ในการ shift พลังงานปีใหม่เนาะ เดี๋ยวหมอโบจะ shuffle ไพ่ให้นะคะ ขอเป็น message จาก Divine ของคุณสามใบ นะที่สื่อตรง ถึงคุณเลยนะ ตอนนี้นะ อันนี้เจอมากับพระพิฆเนศปางนอนเลยนะคะ ปางแบบ ความเปลี่ยนแปลงหรืออะไรต่างๆที่มันง่ายดาย ขอให้เข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วย สาธุ สาธุ อันนี้เป็นเมจิกนะ เอาสามใบก่อน Dreamer Change นะคะ แล้วก็อะไร Discommitment Discon Discommitment เหรอ อ่ะ ค่อยว่ากัน ขอดูพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้หน่อยนะคะ อันนี้ผ้าปูใหม่นะ <laughs> สวยมากเลยดูเรืองแสงดีนะคะ มา สำหรับคุณที่มาเจอคลิปนี้ เทวดาประจำตัวของคุณนะ เทวดานางฟ้าของคุณกำลังสื่อสารอะไร ถึงคุณดูพลังงานหน่อยสิ ตอนนี้คุณเครียดนะคะ บางคนไม่หลับไม่นอน นะคะ มีความกังวลใจให้คิดเยอะคิดแยะนะคะ The Wheel of Fortune มีการ มีการที่ เหตุการณ์บางอย่างที่ถูกกำหนดไว้จากจักรวาลกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ บอกไว้เลย Prince of Wands ขึ้นมา กำลังจะมีคำว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของข่าวทางด้านการงานเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ การรอคอยบางอย่างมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ ในลักษณะของคำว่า พัฒนานะคะ คุณอาจจะได้คำตอบของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะได้คำตอบของ อ่าคำว่าเงินเดือนขึ้น คุณสิ่งที่คุณเครียดอยู่นะคะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเครียดในเรื่องของความก้าวหน้า เครียดในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเงิน หรือปรับเงินเดือน หรือ อะไรที่มันเป็นก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ คำตอบมาแล้วนะคะ เออ คำตอบมาแล้วสิ่งที่คุณเครียดอยู่นะคะ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว งานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ชมคลิปนี้นะคะ มันมีความหลากหลายมันเป็นแรนดอม ดังนั้นจะไม่ค่อยบอกคุณหรอกว่าคุณเป็นราศีอะไร คุณเจอ energy นี้ถือว่าเป็นคลิปของคุณ นะคะ คือกำลังเครียดอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีบางอย่างที่คุณกำลังได้คำตอบแหละ มาดูหน่อยนะคะว่าสิ่งใดนะคะ ที่เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณกำลังสื่อสารกับคุณ นะคะ The Chariot ขึ้นมา บางคนนะคะจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของตำแหน่งงานจริงๆ การเดินทางด้วย มีการเดินทาง มีเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ รวมไปถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ ว้าว สามถ้วย เป็นไปดีไหม เป็นไปในทิศทางที่ดีไหม อีกหนึ่งใบ เย้ ดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ positive มากเลย ไฮไลท์ทั้งห้าใบนี้ นะคะ บางคนก็เป็นรักทางไกล long distance นะคะ กำลังจะมีข่าวดี หรือบางคนกำลังจะได้ข่าวดีในเรื่องของงานที่สอง หรือทางเลือกที่ดี โอกาสที่ดี การขยับขยาย รวมไปถึงการแบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การขยับขยายสาขาเกิดขึ้น หรือพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้น คุณก็มีเซนส์รับรู้อยู่ว่าอะไรจะเข้ามาบ้างนะคะ เนี่ย เนาะ เดี๋ยวขอดูว่าอันนี้คืออะไรนะ สามใบนี้ สีสวยมากเลยนะคะ สีพื้นเราสวยมาก สิ่งแรกขึ้นมานะคะ เทวดานางฟ้าของคุณนะคะ มันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณอย่างที่บอกนะ การปล่อยวางนะคะ แล้วก็โอบรับนะคะ แสงสว่าง แล้วก็ความสุขของวันใหม่นะคะ คุณจะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ชีวิตจะแบบสดใสมากขึ้น รวมไปถึงให้โอบกอดนะคะ กับสิ่งที่มันเป็น New Day วันใหม่ๆ ความ enjoy ในชีวิตกำลังจะเข้ามาแล้ว ได้รับกับแสงสว่างนะคะ แห่ง แสงสว่างแห่งแบบ เขาเรียกว่าแห่งจักรวาลน่ะนะ ใบที่สอง สิ่งที่สองนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับคำว่าความรอบรู้นะคะ คุณจะเห็นความจริงแล้วก็สถานการณ์นะคะ ให้คุณนะ ใช้สามัญสำนึกนะคะ อืม แล้วก็อย่าไปหลงกลนะคะ เออ กับอะไรที่มันเป็นภาพลวงตา รวมไปถึงให้ใส่ใจกับสัญชาตญาณของคุณนะคะ เออ สิ่งที่ภายใน กำลังบอกคุณอยู่อย่างเงี้ย อืม ให้เชื่อในอินซิงของตัวเองด้วยนะคะ สิ่งที่สาม ความฝันเหรอ ความฝันบอกอะไร อ่ะ สิ่งที่สามของคุณนะคะ ความฝันของคุณนะคะ ได้เลือกคุณแล้ว <laughs> หมายความว่ายังไง เอ่อ คุณเหมือน ค้นหาแล้วก็เติมเต็ม แล้วก็ไล่ล่าตามโชคชะตาของคุณ นี่เป็นความแบบคลั่งไคล้ความบ้าคลั่งแห่งชีวิตพอสมควรนะคะ เป็นนักฝัน เออ Your dream have choose you ความฝันของคุณเลือกคุณแล้วนะคะ ดังนั้นให้คุณนะคะ จง ค้นหา แล้วก็ เติมเต็มนะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังไล่ล่ามันอยู่นะคะ เออ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไป นะ อืม แล้วก็ Of light this is the may magic of light อ๋อว้าวดีมากเลยนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะที่คุณจะไล่ล่าความฝันของคุณได้สำเร็จ เพราะว่ามันมีสามถ้วยมันมี The Chariot Chariot มันเป็นเกี่ยวข้องนะคะกับแบบ ผู้กล้า นักรบผู้ยิ่งใหญ่นะคะการก้าวไปข้างหน้าการไล่ล่าที่ประสบความสำเร็จมากๆไพ่ของคุณสวยหรูมากๆเลยมีสามถ้วยการเฉลิมฉลองและความสำเร็จด้วยนะคะเกิดขึ้นขอดูหน่อยนะคะว่าพลังงานนี้ จะเกิดขึ้นกับคุณตั้งแต่วันไหนเป็นต้นไปนะ อืม เอานี้นะ อุ๊ย อ่ะช่วงฤดูใบไม้ผลิ นะคะ ขอสามใบ สามเดือนค่ะ ภายในสามเดือนสิ่งที่กำลังสิ่งที่พูดไปกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนที่ทำให้คุณมีความสุขรวมไปถึงนะคะสิ่งที่คุณจะได้แบบว่ามันเป็นความรอบรู้ของคุณสัญชาตญาณของคุณนะคะให้คุณอย่าไปโฟกัสที่เวลาเลยนะคะให้ออกจากนอกกรอบของเวลาได้เลยนะคะมันมีแบบไล่ล่าความฝันตรงนั้นจงมั่นใจในตัวเองเยอะๆนะอืมกลับมาดูที่ไพ่ยิปซีของเรานะคะ เทวดานางฟ้าของคุณ สัญญาณอ้าว Ace of Wands นะคะความฝันนี้เป็นแบบคุณกำลังจะได้รับโอกาสว่าจะเป็นงานหรือความสัมพันธ์เข้ามาโอ้โหหนึ่งถ้วยหนึ่งคทา อ่าแน่จริงหนึ่งมาอีกตัวค่ะ The Death ขึ้นมานะคะการได้เริ่มต้นบางอย่าง นะหนึ่งในนั้นเป็นสิ่งที่คุณจบมาแล้วคุณจะได้เริ่มต้นนะคะโอกาสแห่งความรักความสัมพันธ์เข้ามาแล้วนะคะช่วง timing ที่บอกไปเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะสิบเหรียญเอาละค่ะ มีคำว่าความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาด้วยนะคะ บางคนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะจาก energy ที่มันผ่านมานะคะสิ่งที่คุณเผชิญมา บอกไว้เลยการเงินของคุณจะอู้ฟู่มากๆเห็นไหมหนึ่ง คำว่าการเงินของคุณจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นสิบเหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยนี้นี่ถึงถึงคราวคุณใครที่ทุกข์ที่ยากมามาเจอคลิปนี้นะคะคุณจะเห็นว่ามันมีนกกับฟีนิกซ์นะคะเหมือนกัน ฟื้นคืนมาจากเถ้าถ่านนะคะเออโดยเฉพาะคุณได้โอกาสนะคะแล้วก็นี่เลย สิบเหรียญกำลังมานะคะเออคุณจะได้รับแบบว่า โอกาสทางด้านการเงินเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ได้ได้เหมือนไขว่คว้าฝันของคุณจะเป็นจริงนะคะในช่วงเวลานี้ บางคนอาจจะเคยฝันเห็นอะไรบางอย่างที่แปลกๆเนาะช่วงนี้ มาสุดท้ายนะคะคำแนะนำของไพ่ในช่วงนี้คุณควรทำอะไรบ้างคำแนะนำนะคะ จากภายในของคุณ อย่าให้ความสนใจนะคะ จากอะไรที่เราแบบผิดพลาดมานะคะ อย่าให้แบบความดาวของคุณหรือว่าความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมันดึงคุณให้คุณไม่ได้ล่าฝันของตัวเองนะ The Tower ขึ้นมานะคะ เรียนรู้ที่จะเขาเรียกเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันเสมอ เออหกเหรียญคือการให้อภัยให้อภัยกับเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตกับสิ่งที่คุณเจอมา เพราะมันจะทำให้คุณนะคะ ได้เข้าไปสู่บทเรียนใหม่อย่างเต็มตัวนะคะ โดยเฉพาะให้อภัยกับใครสักคนที่ toxic ใส่คุณหรือเรื่องราวที่ไม่ดีที่ผ่านมา เพื่อเป็นการปลดล็อกนี่คือนางฟ้าของคุณบอกนะคะที่เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆ มันเป็น full energy new new energy ของคุณกำลังเกิดขึ้น ขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้นะคะ ใน timing นี้ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเออดลบันดาลให้คุณอยู่ในพลังแห่งความคิดบวกแล้วดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ยืนยันดวงดีของคุณไปให้ทุกสิ่งเข้ามาอย่างง่ายดายนะคะ สมให้กับสมกับเป็นเขาเรียกว่าปางของการแบบปางนอนนะคะ เออ คือทุกอย่างมาแบบง่ายดายสาธุด้วยนะคะ